อลูมิเนียมนะเพื่อนนะเนี่ยขอให้ดู เป็นอลูมิเนียมครับแล้วก็ที่สำคัญคือพ่นสีขาวมาให้เรียบร้อย และแหนบก็เสริมลงเล่มให้เรียบร้อยใช้งานต่อได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนเป็นนาคนเลยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งเซตนี่คือเจ้าตัว Isuzu ตอนเดียวและที่สำคัญเป็นตู้ทึบความสูงประมาณ1.70 เมตรนะครับเพื่อนๆครับและที่สำคัญเป็นอลูมิเนียมทึบเลยและเปิดท้ายนะแล้ววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาชมอีก3คัน1เซตนะและที่สำคัญทั้ง3คันนี้น่าสนใจในส่วนของตัว body มากๆครับและที่สำคัญราคานะเพื่อนนะรอนิดนึงนะครับน่าจะวัน2วันอย่างที่ผมแจ้งครับก็น่าจะอยู่ rate ประมาณ 200,000 ปลายๆหรือประมาณ 300,000 ต้นๆครับเราไปดูเลยว่า3คันนี้มันน่าซื้อขนาดไหนไปดูนะครับ และอย่างที่ผมแจ้งไปครับเพื่อนครับ3คันนี้น่าสนใจยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับในส่วนคันแรกคันนี้เลยนะครับทะเบียน1210นะเพื่อนนะ1210นะครับตามนี้เลย และที่สำคัญที่ผมบอกว่าโครงสร้างดี นะครับไม่มีแกะน็อตเลยนะครับนี่ดูเลยนะเพื่อนนะ สวยงามและที่สำคัญเครื่อง 1.9 Blue Power ตัวประหยัดน้ำมันเลยนะครับตัวประหยัดน้ำมันเลยได้ตัวหน้า All New ก็คือหน้าใหม่แล้วปี 20 นะเพื่อนนะ ปี 20 ผมว่าถ้า 200,000 ปลายๆนี่น่าสนใจมากๆยางก็ใช้ปี 2 ปีได้เพื่อนเป็นของ Bridgestone นะครับ รถกลุ่มนี้เขาจะวิ่งไกลหน่อยนะเพื่อนนะเพราะวิ่งต่างจังหวัดกันนะครับ นี่เป็นรุ่นมือหมุนนะเพื่อน นี่ แอร์เย็นเพลงพอแน่นอนคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นะครับ 73,770 กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อน เสียงติดๆนี่คือเสียง GPS นะเพื่อนนะ เดี๋ยววันที่เพื่อนๆมารับก็จะตัดออกนะไม่ก็จะไม่มีในส่วนของเสียงน่ารำคาญนี้นะ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำของ Isuzu เลยนะครับตามที่เพื่อนเห็น เนี่ยโครงสร้างสวยๆอย่างที่เห็นครับ เป็นอลูมิเนียมนะเพื่อนนะเนี่ยขอให้ดู เป็นอลูมิเนียมครับแล้วก็ที่สำคัญคือพ่นสีขาวมาให้เรียบร้อยและแหนบก็เสริมลงเล่มให้เรียบร้อยใช้งานต่อได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงในส่วนของ ตัวเอกสารนะเพื่อนนะสามารถใช้งานได้เลยเซ็นเซอร์ถอยหลัง นะครับมีให้พร้อมและที่สำคัญมีเสียงด้วยนะ มีเสียงตัว เวลาถอยหลังนะครับเนี่ยภายในก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนนะ บุนะครับก็คือตัวไม้อัดกันกระแทกเรียบร้อยนะเพื่อนนะ ตัว ด้านบนนั้นก็สามารถวางของได้เพื่อนนี่ความสูงเมตรประมาณ1.70 เมตรนะ ประมาณ1.70 เมตรนะครับเท่าที่ ผมยืนดูแล้วนะครับในส่วนของด้านบนเหลืออยู่ประมาณ2ข้อมือนะ มาดูเอกสารขั้นแรกครับเพื่อน นี่ เผื่อใครหาอยู่นะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ เอาคันไหน ปี 20 ครับ ก็คือลงเล่มให้เรียบร้อยเป็นรถบรรทุกนะ กระบะบรรทุกมีหลังคา ฝาปิดท้ายข้างเรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ 1.9 Blue Power อันดับที่ 1 นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับ นี่คันแรกนะคันแรก มาคันที่ 2 ครับเพื่อนๆ คันนี้ทะเบียน 1208 1208 เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยผมพยายามชี้ให้เห็นว่ารถมันเดิมจริงๆครับเนี่ย ไม่มีแกะเลยน็อตนะครับ เครื่องยนต์เดินแบบฟิตๆเลยตามที่เพื่อนๆได้ยินนี่แหละ เนี่ย QC ในส่วนของตัว QC เพจยังอยู่เลยนะครับ ก็คือรถมันเดิมจริงๆครับเพื่อนไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ นี่แหละ รถที่น่าสนใจแล้วก็เอาไปใช้งานกันต่อนะ ยางนะครับนี่ ปี2ปีใช้ได้เลยนะครับ ปี2ปีใช้ได้เลย เป็นของ Bridgestone นะครับ เนี่ย สวยๆอ่ะมาดูภายในคันนี้คันที่2นะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับจะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง นะครับ แยก ระหว่างคนนั่งกับคนขับนะครับ60-40ก็สะดวกสบายในการ นั่งไปขนของไกลๆได้เลยเกียร์เดินหน้า6 speed นะเพื่อนนะ รุ่นนี้บอกเลยว่าขับดีมากๆอ่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 264,000 กับ 213 กิโลเมตรครับเพื่อน นี่หาเอาใครหาอยู่ไม่ต้อง ไปดูที่ไหนเลยครับ นี่แหละครับรถกำลังที่จะ ทยอยเข้ามาอีกพอสมควรและที่สำคัญผมก็พยายามคัดรถแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ มีโอกาสได้เลือกกันนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานกันต่อนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าอะไรให้วุ่นวายนะเพื่อนนะ ก็ซื้อจากต้นสังกัดไปเลยนะครับเนี่ย แบบนี้เลยบุ เรียบร้อยนะครับ บุผนังกันกระแทกเรียบร้อยเป็นไม้อัดนะครับ เนี่ยท้ายเดิมๆสวยๆเลยเพื่อน นี่ครับท้ายเดิมๆสวยๆนะ อ่ะไปดูในส่วนของคันนี้ เอกสาร อ่ะคันนี้เอกสารยังไม่มานะครับ ผมให้ดู ของจริงเลยว่าปีผลิตปีอะไรเนี่ยเพื่อน เนี่ย2020นะครับ เนี่ยของแท้เลย สวยงามคันที่2ก็น่าสนใจเพื่อน ไป คันที่3ครับเพื่อนครับเป็นทะเบียน1190นะ1190นะครับ เนี่ยคันเดิมๆคัสซีหัวน็อต QC ยังไม่ได้ไปไหนเลยเพื่อนเนี่ย เพจเพิ่งจะ QC มานะครับ เดิมมากนะครับเนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะเพื่อนนะ3คันนี้คันไหนก็ได้เลยนะครับรอราคาอย่างเดียวนะครับก็สามารถซื้อได้เลยนะครับแห้งๆอย่างที่เพื่อนเห็นเนี่ย แห้งๆนะครับเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์80 เกือบ 90% เลยในส่วนของ body ตัว ตู้ทึบนะครับเนี่ยเพื่อนๆดู สวยงามมากเบาะ มีปลีกนิดๆหน่อยๆนะครับตามอายุการใช้งาน กุญแจครบเลยครับอ่ะคันนี้เลขมาอยู่ที่ 250,000 กับ 1,550 กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนเนี่ยเกียร์เดินหน้า6 สปีดนะครับ สวยๆนะครับ ไม่ ผมบอกเลยว่าซื้อรถที่นี่ไม่มีอะไรที่น่ากังวลใจนะครับเพราะว่ามันเป็นรถ ที่เราคัดมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ มีโอกาสได้ คัดต่ออีกอะนะนี่เซ็นเซอร์ถอยหลังมี2จุดนะครับ2ฝั่ง เนี่ยฝั่งนี้ สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น บุด้านในนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายก็เป็น นะครับ ตัวแผ่นเหล็กตะไก่เลยนะครับ เหล็กกล้าเหล็กแข็งเลยก็ กันกระแทกได้อย่างดีนะครับเนี่ย คันที่3เพื่อน โอ้โห คันไหนก็ได้เลยนะครับเนี่ย อ่ะ นี่ครับเอกสารปี 20 นะครับก็ลงเป็นกระบะบรรทุกมีหลังคาลงเล่มให้เรียบร้อย เครื่องยนต์ 1.9 ดีเซล 150 ม้าลำดับที่ 1 ครับใครอยากได้คันไหนใน3คันนี้คันไหนก็ได้เพื่อนขอให้ทันแล้วกันเนาะเดี๋ยวรอราคาอีกประมาณสักวัน2วันนี้ ออกมาแน่นอนและที่สำคัญเซตที่ผมทำไว้6คันเนี่ยก็จอดเรียงรายอยู่ตรงนี้นะครับรอในส่วนของราคาออกมานะครับแน่นอนละเพื่อนๆหลายท่านถามเข้ามาเยอะมากว่า มาหรือยังราคาผมว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ผมประเมินไว้เพื่อนไม่น่าพลาดนะไม่น่าพลาดก็รอแล้วกันนะครับในส่วนของท่านเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามากันเยอะแยะมากมายนะครับก็ขอบพระคุณในสำหรับการติดตามและ นะครับไว้ใจในส่วนของการนำเสนอรถมือ2สภาพดีแบบนี้ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากไปแล้วสวัสดีครับ